ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของครูและนักเรียน จึงได้มีการมอบหมายนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เรื่องการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยดังต่อไปนี้ 1. สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และป้องกันภัยคุกคามในชีวิตทุกรูปแบบ โดยมีการดำเนินการตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัย ให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรในรูปแบบต่างๆ อย่างเข้มข้น 2. ปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และไซเบอร์อย่างสร้างสรรค์ 3. ส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักรู้และจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 4. พัฒนาบทบาทและภารกิจด้านความปลอดภัยของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยนางสาวสุภาพันธ์ทองพยง ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในฐานะผู้ประสานงานหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์ของครูและนักเรียนในจังหวัดเพชรบูรณ์ ในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงมอบหมายกลุ่มพัฒนาการศึกษา โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนากิจกรรมเสริมหลักสูตรการเรียนการสอน เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในสถานศึกษา และเป็นการส่งเสริมให้มีการจัดการความรู้ และการสร้างจิตสำนึกแก่นักเรียน นักศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่าอากาศยานเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ในการให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการในการป้องกันเหตุภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาได้มีองค์ความรู้ และได้ทดลองฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสบการณ์และมีความรู้และเข้าใจถึงวิธีปฏิบัติตน เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ทั้งนี้ได้บันทึกภาพและวิดีโอองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เผยแพร่เรื่องการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา การป้องกันและช่วยเหลือเหตุภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ เผยแพร่แก่สถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ผลที่ได้รับจากการดำเนินงาน สถานศึกษา ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีขีดความสามารถในการป้องกัน และลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา สามารถเอาตัวรอดกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติได้อย่างปลอดภัย